สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
กรุงเปียงยางของเกาหลีเหนือจัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ 77 ปี วันก่อตั้งประเทศอย่างยิ่งใหญ่ ท่ามกลางบรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงดนตรี การเต้นรำหมู่ และการจุดดอกไม้ไฟ ที่สว่างไสวเหนือท้องฟ้า แม่น้ำแทดงกลายเป็นฉากหลังอันงดงาม สะท้อนถึงความภาคภูมิใจและความเป็นหนึ่งเดียวของประชาชน แม้ประเทศยังคงเผชิญแรงกดดันจากมาตรการคว่ำบาตรและความตึงเครียดระหว่างประเทศก็ตาม งานเฉลิมฉลองครั้งนี้ แม้ไม่มีผู้นำสูงสุดอย่างนายคิมจองอึนปรากฏตัวต่อสาธารณะ แต่สื่อทางการย้ำว่าเป็นสัญลักษณ์ของความจงรักภักดีที่ประชาชนมีต่อผู้นำและพรรคแรงงานเกาหลี โดยไฮไลท์สำคัญคือการเต้นรำพร้อมเพรียงในจัตุรัสคิมอิลซุง ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ของเกาหลีเหนือ และการแสดงพลุไฟที่ถูกนำเสนอในฐานะชัยชนะของชาติ ถึงแม้ว่าจะไม่มีการสวนสนามทางทหารเหมือนบางปี แต่ผู้สังเกตการมองว่าเกาหลีเหนือกำลังใช้บรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองเชิงวัฒนธรรมและศิลปะ เพื่อสื่อภาพลักษณ์ที่อ่อนโยนกว่าการทดสอบขีปนาวุธที่โลกคุ้นชิน ทั้งยังเป็นการตอกย้ำอุดมการณ์การพึ่งพาตนเองที่วางรากฐานไว้ตั้งแต่ปี 1948 โดยคิมอิลซุง ผู้ก่อตั้งประเทศ สำหรับประชาชน งานวันชาติถือเป็นโอกาสที่พิเศษ ที่พวกเขาจะได้ร่วมสนุกและรวมพลังกันอย่างเปิดเผยท่ามกลางข้อจำกัดทางเศรษฐกิจและการใช้ชีวิต ภาพพลุและการเต้นรำจึงไม่เพียงเป็นเครื่องมือทางการเมือง แต่ยังเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขที่เกาหลีเหนือต้องการส่งต่อทั้งต่อประชาชนภายในและสายตาประชาคมโลก